เหมือนคดีนี้
อืม
อืม
บี เอ็ม
อาจำได้
ขับเร็วจีชนมอเตอร์ไซค์แม่ลูก
อ่ะ
อ๋อ
กลับจากเรียนพิเศษสามศพ
สามศพ
ครับ
อืม
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยวันนี้แปดป่ะ
ค่ะ วันนี้แปด
วันนี้แหละ เขาจะนัดคุยกัน เขาจะนัดคุยกันเพราะครอบครัวคือคุณพ่อที่เหลืออยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ย
เรียกยี่สิบห้าล้านบาท
อืม
ก็คุณพ่อก็ไปเคาะโลงบอกยังไม่ได้ยังไม่ได้ฌาปนกิจนะ
อ่าใช่
ครับ
จนกว่าจะรับความเป็นธรรมไปเคาะ
คือเก็บไว้ที่กู้ภัยอยู่ไง
ไปเคาะโลงบอกว่าขอให้ดลใจคู่กรณีเขาตกลงเยียวยาเถอะแต่คุณผู้ชม
อืม
มีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นด้วย
ฮะ ทำไมอะ
จะเล่าให้ครบเลย คุณผู้ชมลองดูก่อนตรงนี้
เย็นโกโก้ลูกมีนลูก พ่อมานะลุงนะ เย็นโกโก้มีน พ่อมาหน้าพ่อบอกกล่าวนะ พรุ่งนี้พ่อจะไป พบคู่กรณีไปไกล่เกลี่ยเรื่องของลูกของเมียนะครับ เพื่อมาบอกกล่าวแล้วก็ให้รับรู้เนาะ ครับแล้วเวลาพ่อไปไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีนะครับขอให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับให้ทุกอย่างไปราบรื่นนะครับ
นี่คือพี่ประกิต อายุห้าสิบปีนะครับเป็นสามีของนางเย็นจิตอายุห้าสิบสองจำได้ไหมแล้วเป็นพ่อของโกโก้กับมีนะครับ
ค่ะ
ไปที่มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์
พ่อมานะลุงนะ
นะครับที่เอาไปฝากร่างของของสามคนเอาไว้อะนะ
พ่อมาหน้าพ่อบอกกล่าวนะ
ไปเคาะลงบอกวันนี้เนี่ยนะครับพ่อจะไปสภ.
พรุ่งนี้พ่อจะไป
เมืองชุมพรนะจะไปพบคู่กรณีที่นัดไกล่เกลี่ยเรื่องเงินเยียวยา
คู่กรณีไปไกล่เกลี่ยเรื่องของลูกของ
พ่อขอให้เมียและลูกๆช่วยดลใจให้คู่กรณี
แล้วก็ให้รับรู้เนาะ
นะครับเจรจากันสำเร็จ
ครับแล้ว
ลุล่วงราบรื่นด้วย
เวลาพ่อ
ค่ะ
ดี
ไปไกล่เกลี่ยกับ
และจะได้กลับมา
คู่กรณีนะครับขอให้
รับ
ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
นะครับทุกคนไปฌาปนกิจ
ทุกอย่างไปราบรื่นนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครอบครัวเนี่ยเรียกร้องเงินเยียวยายี่สิบห้าล้านบาทนะ
ต้อง พ่อ
ใช่แล้ว
สาม
อืม
คุณพ่อ
ศพนะ
คุณพ่อเขาบอกนะว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินนะแต่จำนวนนี้มันจะดูว่าฝั่ง
อ่า น่า
บี เอ็ม นั้นน่ะ
จะได้มา
เขามีความรับผิดชอบกับสิ่งที่
รับ
อ๋อ
เขาทำมากน้อยขนาดไหน
ต่อไป
ซึ่งที่ผ่านมาพ่อเขารู้สึกนะ
เออ
ย้ำนะ
เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะครับ
พ่อเขารู้สึกว่า คู่กรณีไม่เคยแสดงความจริงใจให้เห็น
อืม
อ่า
ที่ตอนนั้นอยากจะขอดูหน้าใช่ไหม ให้
อ่า
อ่า
เปิดแมสมา
ใช่ให้เปิดแมส
อ่า
ไม่เปิดไม่ถอดหมวก
นี่แหละ คือพ่อเชื่อบอกว่าคงจะไม่ได้หรอก หรือถ้า
ลุงนะ
จะต่อรองกัน เงินเยียวยาก็คงจะน้อยกว่ายี่สิบห้าล้านบาท
เป็นห่วงก็ไม่ใช่ว่าอยาก
แต่พ่อบอกว่า ถ้าน้อยกว่ายี่สิบห้าล้านบาทพ่อไม่ขอรับนะเออ
เป็นกำลังใจนะครับ
คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องหลอน
ทุกอย่าง
ที่อยู่ในข่าวนี้ด้วยเพราะกู้ภัยเขายังไงนะน้ำแข็งกู้ภัยโทรโทรตามพ่อ
ไป
ตามพ่อเลยพ่อมาพ่อมาหน่อยเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่นำโลงมาตั้งไว้ที่กู้ภัยพี่กู้ภัยต้องทำงานกับศพใช่ปะ
เลยเหรอ อ่า
เราทำงานกับคนเจ็บคนตายมาตลอดใช่ปะกู้ภัยยังทนไม่ไหวเลย
กู้ภัยบอกว่า ตอนทำงานก็ไม่ได้นอน
อ่า
พอทำงานเสร็จกลับมาก็นอนไม่ได้
อืม
พ่อเลยบอกว่าจุดธูปบอกบอกแม่บอกลูกๆบอกว่าอย่ากวนพี่กู้ภัยเขานะอย่าไปทำโลงลั่นนะลูกนะ
อืม
นะอยู่ที่นี่อย่างสงบไปก่อนถ้าเรื่องจบเดี๋ยวพ่อจะมารับทุกคนกลับไปนะครับไปทำพิธีทางศาสนาให้สมบูรณ์นี่แหละคุณผู้ชมพ่อเขาก็มาเคาะโลงจริงๆนะบอกลูกเมียให้อดทนรอหน่อยพ่อเชื่อว่านะครับที่มาทำแบบนี้ให้ทุกคนรู้สึกให้ทุกคนเห็นเนี่ยเพราะยังเป็นห่วงเรื่องคดีพ่อเล่าไปถึงตอนรดน้ำศพน้องมีนโอ้ผมขนลุกเลย
อืม
พ่อบอกว่า ลูกปิดตาลูกตั้งหลายที
โอ้โห
ตาไม่ปิด
อ๋อเหรอ
โอ้
ตาไม่ปิด
นี่แหละ
มีห่วงไงพ่อบอกเนี่ยมีห่วง่
ใช
ปิดตั้งหลายทีกว่าตาจะปิดน่ะ
แล้วพ่อบอกด้วยนะบอกว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งน้องโกโก้กับน้องมีนน่ะคือเขาจะนอนด้วยกันหมดเลยนะสี่คนพ่อแม่ลูกแล้วตอน
ครับ
เออ
กลางคืนน่ะโกโก้กับมีนน่ะชอบหยอกกันชอบเล่นกันแล้วแม่จะเป็นคนปรามทีนี้
อ๋อ
เนี่ย
พี่กู้ภัยเขาเลยบอกไงคนแรกที่เขานอนอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงแบบเสียงมากอกแกกกอกแกกจากในโรงของคุณแม่ก่อน
โอ้โห
อืม
แล้วพอเขาเปลี่ยนกู้ภัยอีกคนนึงมานอนได้ยินเสียงเป็นกอกแกกกอกแกกจากโลงของลูกอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเออเขาก็เลยมองหน้ากันว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากที่พ่อมาจุดธูปแล้วนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
อ่า เงียบเหรอเงียบเหรอ
เงียบกริบ
เอา
อ้อเหรอ
ไม่มีเสียงกอกแกกกอกแกกอีกเลยอันนี้คือเขามองในมุมความเชื่อนะคะ
อ่า อ่า ครับ
ครับ